สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะบันทึกเส้นทางธรรมชาติมาฝากทุกคนค่ะ เรียกได้ว่าแต่ละครั้งแต่ละการเดินทางเนี่ยเราก็จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ธรรมชาติต่างๆมาฝากทุกคน และนี่ก็คือธรรมชาติระหว่างการเดินทางที่เราได้เจอนั่นก็คือลูกทับทิมสวยๆนั่นเอง ในขณะที่เราเดินทางเราก็เจอต้นทับทิมที่ขึ้นเองตามธรรมชาติเนี่ยซึ่งลูกดกมาก คือเป็นต้นทับทิมที่ขึ้นเองตามธรรมชาติแต่ลูกของเขาเนี่ยห้อยเต็มต้นเป็นพวงๆไปหมดเลย เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ ทุกคนลองดูสิคะลูกห้อยเต็มต้นไปหมดเลย มาค่ะมาค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็จะพาทุกคนไปชมธรรมชาติสวยๆนั่นก็คือต้นตะขบนั่นเอง ต้นตะขบต้นนี้จะมีความสวยงามมากต้นใหญ่โตและแถมลูกดกมากด้วย เป็นต้นที่สวยงามให้ความร่มเย็นแผ่กิ่งก้านได้สวยงามมากเลย แต่ต้นตะขบต้นนี้ที่พิเศษไปกว่าต้นอื่นๆนะคะ ทุกคนพอเราเหลือบไปเห็นเราจะเห็นเห็ดหูหนูขึ้นเต็มตั้งแต่โคนต้นเลย ก็เพิ่งเคยเห็นนะคะ ทุกคนที่ว่าต้นตะขบมีเห็ดหูหนูขึ้นเยอะขนาดนี้จะรออะไรล่ะคะ ครั้งแรกที่เจอ Amazing มากเก็บสิคะ และนี่จะเป็นด้านล่างของต้นตะขบที่เราพบเจอนะคะ เราล้อล้อธรรมชาติเรื่อยมาเลยค่ะ นี่ก็คือดอกกระทกลกนั่นเองค่ะทุกคนสวยไหมคะ นี่ค่ะดอกกระทกลกเยอะมากเลยทุกคนแล้วก็จะมีลูกของเขาด้วยลูกของเขาน่ารักมากเลย แค่เห็นก็สดชื่นแล้วแถมยังเดินมาเจอดงดอกรักที่ดอกงดงามขนาดนี้ด้วยนะทุกคน พอเจอดงดอกรักดอกนี้เข้าไปอยากจะเก็บมาร้อยพวงมาลัยเลยสำหรับวันนี้ก็บันทึกเส้นทางสีเขียวมาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ